สอสออยากเล่นตลกกับผม
เป็นความใฝ่ฝันครับของ พี่พ่อหมีนะฮะพ่อหมีนะฮะสสเชียงใหม่นะครับคะแนน 64,000 กว่านะครับอันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะฮะ ใฝ่ฝันมาก ดูตลกคาเฟ่ตั้งแต่อายุ5 ขวบ เมื่อวันซืนเตรียมกับพี่หนุ่มว่า ป๋าครับ ถ้ามีโอกาสขอขึ้นมาเล่นโชว์ตลกกับพี่บอลเชิญยิ้มสัก3 ตับ 5 ตับได้ไหมขอเสียงปรบมือจักรพลตั้งสุทธิธรรมครับขอตอบครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ย เขาบอกว่าอยากจะดูปฏิภาณไหวพริบของตัวเองว่าพี่บอลส่งมาเขาจะตอบโต้ได้ไหม ทีแรกบอกให้มาเตรียมหลังเวทีที่หายแล้ว ปรบมือดังๆครับสสรูปหล่อครับ
โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลครับสวัสดีครับ
้ สวัสดีครับ ท่านอยากเล่นตลกใช่ไหมฮะ ท่านอยากเล่นตลก อ่ะไม่เป็นการเสียเวลา ถ้างั้นก็จัดมุกกระเทยกันเลย คุณขา อะไรนะ
เอาแฟน
ตลกท่านครับถ้าเป็นตลกต้องเล่นได้หมดผมเป็นตลกผมจะมาร้องเพลง
ดูทั้งสามครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านเล่นคำกลับได้ไหมคำกลับ
โอ้ถนัดครับอันนี้
อ้าวคำกลับได้หมดอย่างเชียงใหม่
ชายเวียง
ไม่อยู่ไกลไหมผมจะถามว่าอยู่ไกลไหม700 กิโลโอ้โหถ้าเดินทางมาเพื่องานพี่วัน
เหลือทางให้เดิน
เชียงใหม่
ชายเวียง
เชียงราย
ชายเวียง
อุตรดิตถ์
อีตาลยศ
นะ ยังยำวุ้นเส้น
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำหอยแครง
แย่งหอยคำ
ยำปลาจระเป็ด กลับเลยครับผม
ไปเปลี่ยนเมนูก่อน
แน่ ไอ้เน่งไอ้เน่งมึงมาดูนี่มาจำเขาไว้ สุดยอดยังเกียร์หนึ่ง
กึ่งเมีย
ท่านเชื่อผมลาออกจากสสมาอยู่กับพวกผมเลย อันนี้ไม่มีนัดเลยนะเกียร์หนึ่ง
กึ่งเมีย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
ภาพพัน
ยังกาดำ
กำดา
กาขาว
กาวขา
กากัดกระหมู ให้สสเขาเล่น ไอเด็กคนนี้ ไอเด็กคนนี้ ท่านครับเอางี้ดีกว่าร้องเพลงได้ไหมการร้องเพลงเนี่ยตัวโน้ตมันจะมีตัวโน้ตสูงกลางต่ำมีไม้ไหมมีไม้ไหม มานี่ ท่านร้องเพลงได้ใช่ไหมฮะ การเป็นนักร้องเนี่ยมันจะมีสูงกลางต่ำชูสูงร้องสูงชูกลางร้องกลางชูต่ำร้องต่ำท่านร้องเพลงอะไรได้ครับท่านครับ
คุยเรื่องอื่นดีไหมครับไปเปลี่ยนมุกอันนี้ไม่ถนัดครับ
ตกลงท่านถนัดมุกไหนบ้างครับเนี่ย ท่านเป็นตลกมีเฉพาะมุกเหมือนกันครับท่าน ท่านถนัดมุกไหนครับท่านครับ
ต้องอย่างนี้ดีกว่าครับ กลัวทุกท่านที่มาร่วมงานจะไม่สนุกนะฮะเดี๋ยวมันจะแป๊กเดี๋ยวมันจะฝืดก็วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้ขึ้นมากับคณะนี้แล้วนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับพี่วันอยู่บำรุงนะครับใจใหญ่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยให้เกียรติผมขึ้นมาแล้วก็ตั้งแต่เด็กๆก็ดูคาเฟ่ดูตลกตลอดตั้งแต่เด็กๆกับคุณพ่อครับวันนี้ก็ถือว่า
ฮะ ครับผม มีเกียรติมากมีเกียรติมาก
happy แล้วแล้วก็ทุกวันก่อนนอนต้องดู โจ๊กแฟมิลี่นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็มาดีครับตลอดตามตลอดนะครับขอบคุณจริงๆทุกคน
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แฟนคลับครับแฟนคลับทุกคนครับขอบคุณนะครับ
ปรบมือให้สักครั้งครับผม บอกได้เลยว่า เป็นสส วัยรุ่นไฟแรง หน้าตาดี
อ้าวขอเสียงปรบมือให้สสท็อปเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตแนะนำเพื่อนสสมาเพิ่มนะ
ครับพี่
ท่านสสมนตรีปาน้อยนนท์ ลุงต๊อกลุงต๊อก
ขอบคุณครับ
ใครเคยดูไว้ทีวีบ้าง โอเวอร์วิวอ่ะ อาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับ
โอ้
นี่คุณแม่ผมเนี่ยแม่ครับ สนุกไหมแม่ สนุกหรือว่าแม่เมาลุกไม่ไหว ไหนที่ได้ไหมไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวแม่จะไม่ให้ตังค์
แม่นั่งยิ้มนั่งอะไรหัวเราะผมมีความสุขมาก
คุณแม่ happy นะครับผมก็ดีใจนะครับ
ครับผม
กาโม่ยังอยู่มีใครอีกเลย
ฮะ
สส ขอนแก่นนะครับ วันนิวัฒน์สมบูรณ์ครับสสก๊อฟ รู้จักเหรอ รู้จักไหม แล้วคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร ใจถึง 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 ขอบคุณครับ
ผมบอกเลย ใครที่เข้ามาไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ คุณไม่ใช่คนบางบอนขนาดผมอยู่เขตอื่นผมยังรู้จักพี่ชื่ออะไรนะ
ป๋าวันป๋าวัน
เออใช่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 